สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็ออกมาไถนาอีกแล้วครับ จากรุ่นก่อนที่เราไถไปแล้วใช้รถใหญ่ไถแล้ว ฝนมันตกนะไถเช้ากลางวันฝนตกไม่ตายเลยครับหญ้าเต็มเลยเมื่อคืนฝนตกน้ำขังเต็มเลย เราก็เลยเอารถไถน้อยมาไถ เนี่ยครับรถไถน้อยเรา รถใหญ่มันลงไม่ได้นะมันลื่นแล้วต้องใช้รถไถน้อยนะครับ ไถน้อยแล้วก็มีคนขับเหมือนเดิมนะครับวันนี้รถไถน้อยแต่คนขับตัวใหญ่ไปหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ ไถดีนะครับ ไถดี มีแต่หญ้าเต็มเลยหญ้าไม่ตายนู่นก่อนไถไป ผักบุ้งเยอะเราฉีดผักบุ้งไปแล้ว มันมีหญ้าป้องเนี่ย เลยไถใหม่อีกรอบนึงมันจะได้เต็มเตียนเวลาน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันจะเข้าทุ่งอะ ได้น้ำลดมามันได้เตียน ไอ้พวกนี้มันก็จะเป็นปุ๋ยให้เราด้วย เป็นปุ๋ยพืชสดไป นะครับถ้ารุ่นก่อนเนี้ยถ้าเรา ไถแล้วมันโดนแดดสักสองแดดนี่ มันก็จะตายหมดอ่ะ นี่เราไถเช้ากลางวันตอนเที่ยงเที่ยงอ่ะฝนตกโอ้โหตกเยอะเลย เท่ากับไม่ตายเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยนี่ยังไม่ได้ไถนะครับนู้นไถเสร็จแล้ว เนี่ยครับรอยรถไถไป นะครับน้ำขังขาวเลย ผักบุ้งเยอะก็จะป้องนะ แต่เราฉีดผักบุ้งไปแล้ว มันก็เอี่ยมเอี่ยมที่ไหน เดี๋ยวเวลาน้ำลดมันได้ไม่ค่อยรกถ้าไม่ฉีดนะโอ้โหไม่ได้เลยผักบุ้ง เต็มเลยตอนนี้มันก็เริ่มแน่นพื้นแล้วทั่วเลย ดูหญ้านะครับ นี่ผักบุ้งครับ เหลืองแล้วเราฉีดยาไป เนี่ยเยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าปล่อยไว้เราโหไม่ได้แล้ว กว่าน้ำจะลดนี่ หมอพูดไม่ได้ใช่มั้งถ้าไม่ฉีดยาฆ่าไว้นะ นี่ครับเนี่ย แน่นแล้วเนี่ย แต่พอเราไถเงี้ยมันฉีดยาตายแล้วพอเราไถมันก็จะเน่าไปเป็นปุ๋ยเราไป เหลือก็น้อยเดี๋ยวเราไม่เก็บอีกที ครับนี่ รกโอ้โห นี่ครับ แปลงนี้14ไร่ใกล้เสร็จแล้ว เหลือประมาณสัก4ไร่ได้ เราไถตอน7 โมงเช้านะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ